สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง YouTube อาชิรยาชุจโปนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำเกมแผ่นป้ายจาก PowerPoint กันนะคะ แล้วหน้าตาเกมของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำเฉลยแบบสองแบบนะคะ แบบแรกคือเฉลยแบบทั้งหมด และแบบที่สองคือเฉลยแล้วมีคำตอบอยู่ข้างล่างนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนเปิด PowerPoint แล้วก็ไปหาภาพพื้นหลังที่เราต้องการมานะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ และจากนั้นเราก็ไปหาภาพสัตว์ที่เราต้องการจะนำมาใส่นะคะ ให้คลิกขวาแล้วก็คัดลอกรูปภาพนะคะ แล้วก็วางนะคะ เราจะเอารูปเสือค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดวางให้สวยงามนะคะ พอเสร็จแล้วให้เราไปที่แทรกนะคะ แล้วก็ไปที่เชฟ แล้วเราก็กดสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็มาวางทับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีตามใจชอบของเราได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ ให้เราเลือกสีแดงนะคะ รูปดาวสีแดงค่ะ พอมันขึ้นแบบนี้แล้วให้เราไปกดที่ Trigger นะคะ กดที่อันสุดท้ายนะคะ แล้วพอมันขึ้นสายฟ้าแบบนี้เราก็มาทดสอบดูเลยค่ะ แบบนี้คือถือว่าผ่านนะคะ ต่อมาเราก็มากดที่ Control แล้วเราก็กดลากลากมาวางให้เต็มภาพเราเลยค่ะ จากนั้นคลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็กดใส่ข้อความ แล้วก็ใส่เลขไปเลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่แทรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่เชฟเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะมาทำเฉลยกันนะคะ จากนั้นเปลี่ยนสีที่ต้องการแล้วก็ใส่ข้อความลงไป พิมพ์คำว่าเฉลยค่ะ จากนั้นให้เราไปกดที่สี่เหลี่ยม ให้เรากดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกให้ครบทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็กดตรงดาวบวกนะคะ ให้เราเลือกสีแดงเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้พอขึ้นแบบนี้แล้วให้เรามาลองทดสอบดูนะคะ ถ้าคลิกแบบนี้แล้วหายทั้งหมดแสดงว่าทำถูกแล้วนะคะ พอเราทำผ่านแล้วเราอยากตกแต่งเพิ่ม เราก็มาที่แทรกเชฟ แล้วเราก็มาเพิ่มเป็นวงรีนะคะ เราอยากเขียนอะไรก็ได้ค่ะ แต่เราจะเขียนคำว่าทายซิอะไรเอ่ยนะคะ แบบแรกก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำอันที่สองกันต่อเลยค่ะ ให้เราเปิด New Slide นะคะ ให้เราลบทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นก็ไปหาภาพพื้นหลังเหมือนเดิม แต่เราจะใช้แบบเดิมนะคะ แล้วก็ไปคัดลอกแล้วก็เอามาวางค่ะ จากนั้นเราก็ไปหาภาพสัตว์ที่เราต้องการนะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ เราจะเลือกรูปแมวนะคะ ก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอกรูปภาพได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมาวาง และจัดให้สวยงามค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เข้าแทรก แล้วเราก็ไปที่เชฟ แล้วเราก็เลือกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะ นำมาวาง จากนั้นก็เลือกสีที่สวยงามนะคะ แล้วเราก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหว เลือกสีแดงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ Tinker นะคะ แล้วเราก็เลือกอันสุดท้ายค่ะ พอขึ้นสายฟ้า เราก็กดชิป แล้วก็ลากมาปิดที่รูปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาลองทดสอบดูนะคะว่าได้หรือเปล่า แบบนี้คือถือว่าได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่เฉลยนะคะ พอพิมพ์เสร็จให้เราไปที่แทรกนะคะ แล้วก็กดเชฟ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เลยค่ะ ให้เราเปลี่ยนสีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเฉลยได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปกดที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เราเราก็เลือกสีแดงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Tinker นะคะ แล้วเราก็ไปที่อันสุดท้ายนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นก็ไปทดลองดูค่ะ พอเรารู้ว่าเป็นแมวเราก็ไปกดเฉลย คำตอบก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาตกแต่งให้สวยงามนะคะ เพิ่มเหมือนเดิมค่ะ ทายซิอะไรเอ่ย เพื่อให้มีลูกเล่นนะคะ จะได้แบบไม่ว่างเกินไปนะคะ และก็เสร็จทั้งสองวิธีแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ